สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านที่กำลังรับชมวิดีโอคลิปนี้อยู่นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอการสอนนะครับ วิชาภาษาไทยนะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียน Anubanbanna วัดช้าง โดยมีกระผมคุณครูสุรศักดิ์ ทรัพย์สมบัติ หรือครูปอทำหน้าที่สอนในชั่วโมงนี้ครับ นักเรียนครับ ก่อนที่เราจะเข้าในส่วนของเนื้อหาของวิชาภาษาไทยในวันนี้ครูปอขออนุญาตย้อนกลับไปถามนักเรียนก่อนว่า ในวิชาภาษาไทยที่เราเรียนกันมาตั้งแต่เด็กเลยในส่วนของ ตัวอักษรไทย ในส่วนของตัวอักษรไทยเนี่ยครูปอขออนุญาตบอกนักเรียนว่าประกอบไปด้วยพยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ รวมถึงตัวเลขต่างๆ ใช่ไหมครับ ทีนี้นอกเหนือจากการที่เราได้ใช้งานมันทั้งหมดนี้แล้วนะครับ เรายังมีในส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่จะทำให้การใช้ภาษาของเราเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามรูปแบบรวมถึงวิธีการใช้งานของ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ นั่นก็คือในส่วนของเครื่องหมายวรรคตอนที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะครับ นักเรียนครับในส่วนของเครื่องหมายวรรคตอนนั้นเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย มีหลายเครื่องหมายเลยนะครับ ในวันนี้ที่ครูปอยกมานั่นคือเครื่องหมายที่สำคัญที่นักเรียน จะได้ใช้นะครับในการใช้ในเรียนวิชาต่างๆ รวมถึงวิชาภาษาไทยด้วยเนี่ย นะครับ นักเรียนก็ มีความจำเป็นที่จะต้องรู้จักรูปร่างหน้าตาของมัน นะครับ วิธีการใช้งานมัน รวมถึงวิธีการอ่านมันนะครับ เมื่อนักเรียนไปเจอนะครับ ตัวเครื่องหมายวรรคตอนต่างๆ เหล่านี้ในบทความหรือในหนังสือต่างๆ ที่นักเรียนกำลังอ่านอยู่นักเรียนจะได้ใช้มันได้อย่างถูกต้องนะครับ นักเรียนครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในส่วนของเครื่องหมายต่างๆ ว่ามันมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรเนี่ย เรามาดูในส่วนของความหมายของเครื่องหมายวรรคตอนก่อน เขาบอกว่าเครื่องหมายวรรคตอนเป็นเครื่องหมายที่ใช้เขียนประกอบตัวอักษร ตัวเลข คำ วลี ประโยค หรือข้อความเพื่อสื่อความหมายให้ชัดเจน และเข้าใจความหมายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในภาษาไทยมีการใช้เครื่องหมายวรรคตอนหลายชนิด แต่ละชนิดมีชื่อเรียก มีวิธีการใช้ และการอ่านเครื่องหมายดังต่อไปนี้ครับ เครื่องหมายที่1ครับ เครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายจุลภาค หรือที่เราเรียกภาษาปากติดปากกันว่าเครื่องหมายลูกน้ำนะครับ วิธีการใช้งานของมันก็คือ1นะครับ ใช้คั่นคำในการเขียนบรรณานุกรม บรรณานุกรมก็คือด้านหลังของหนังสือของวิจัยของรายงานต่างๆ ที่จะมีการบันทึกนะครับ ว่าเราได้ไปเอาข้อมูลอะไรในหนังสือเล่มไหนที่ เอามาใช้ในการเขียนรายงาน วิจัยหรือว่าหนังสือของเรานะครับ ตัวอย่างเช่นอนุมานราชทนนักเรียนเห็นด้านหลังคำว่าราชทนไหมฮะจะมีเครื่องหมายลูกน้ำขั้นอยู่นะครับนั่นก็คือในเรื่องในส่วนของชื่อหนังสือนะครับตามท้ายชื่อของคนตามท้ายด้วยยศก็คือพระยา 2. ใช้ขั้นความหมายหรือคำนิยามของคำในพจนานุกรม เช่นกล่น กอไก่เกลื่อนกลาดใส่เครื่องหมายลูกน้ำขั้นเอาไว้ ดาดดื่นใส่เครื่องหมายลูกน้ำขั้นอีกทีเรี่ยรายอยู่แล้วใส่จุดนะครับอันนี้เป็นการขั้น คำนะครับที่มีความหมายใกล้เคียงกันหรือมีความหมายคล้ายกันนะครับที่อยู่ในพจนานุกรมนะครับ 3. ใช้ขั้นตัวเลขนับจากหลักหน่วยไปทีละ3หลัก อันนี้นักเรียนจะได้เรียนในวิชาคณิตศาสตร์นะครับเมื่อถึงหลักพัน นะครับก็จะต้องใส่เครื่องหมายลูกน้ำขั้นเอาไว้เช่น 2,500 เห็นไหมฮะเครื่องหมายหลักหน่วยก็จะขั้นนับจากด้านหลังมา3หลักใช่ไหมครับก็เป็น 56,000 ใส่เครื่องหมายลูกน้ำขั้นเอาไว้นะครับ 7,132,509 นั่นจะเห็นว่ามีเครื่องหมายลูกน้ำ2เครื่องหมายนั่นก็คือเราจะใช้ขั้นทีละ3หลัก เมื่อมีมากกว่า3หลักก็นับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไปขั้นอีกครั้งตรง6หลักเห็นไหมถ้ามีต่อขึ้นไปอีกก็อีก3หลักก็ขั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปเป็นเครื่องหมายสัญญาประกาศนะครับหรือที่เรียกภาษาปากกันว่าเครื่องหมายขีดเส้นใต้นะครับเครื่องหมายขีดเส้นใต้เนี่ยใช้เขียนใต้ตัวอักษรหรือคำหรือข้อความนะครับที่ต้องการเน้นให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นเน้นให้ทุกคนเข้าใจเน้นให้ มองมันเน้นให้จำมันนะครับการผันวรรณยุกต์ต้องคำนึงถึงคำเป็นและคำตายขีดเส้นใต้คำเป็นและคำตายเห็นไหมฮะขีดเส้นใต้ก็คือการเน้นให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาเราอ่านมันก็จะสะดุดตาในคำคำนั้นที่เขาขีดเส้นใต้ทิ้งเอาไว้นะครับต่อไปครับเป็นเครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจเครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจเนี้ยจะอยู่ด้านหลังคำอุทานหรือข้อความที่มีลักษณะคล้ายคำอุทานนั่นก็คือถ้อยคำที่หรือข้อความที่แสดงอารมณ์แสดงอาการตกใจเสียใจต่างๆนะครับเช่นโอ๊ย เห็นไหมเจ็บจังด้านหลังคำว่าโอ๊ยโอ๊ยซึ่งเป็นคำอุทานด้านหลังก็ใส่เครื่องหมายอัศเจรีเข้าไปแสดงให้เห็นว่านี่คือ อารมณ์และความรู้สึกเมื่อใส่เครื่องหมายนี้จะทราบถึงอารมณ์และความรู้สึกของข้อความนั้นๆเลยนะครับเอ๊ะใครมาเห็นไหมใส่ด้านหลังคำว่าเอ๊ะนักเรียนก็จะมีความรู้สึกว่ามันมีอารมณ์และความรู้สึกอยู่ในข้อความนั้นๆนะครับนี่คือประโยชน์ของเครื่องหมายอัศเจรีครับ ต่อไปเป็นเครื่องหมายอัญประกาศหรือที่เราเรียกว่าเครื่องหมายคำพูดเรียกครับเครื่องหมายอัญประกาศหรือเครื่องหมายคำพูดนี้จะ อยู่ในข้อความโดยมันจะคร่อมข้อความนั้นไว้เวลาเราเนี่ยต้องการเน้นข้อความนั้นให้เกิดความชัดเจนเกิดการความเด่นขึ้นมานะครับเกิด ให้การให้ดึงดูดความสนใจจากผู้อ่านเนี่ยนะครับเช่นนันทรัตน์มีชื่อเล่นว่ามด แสดงว่าผู้เขียนข้อความนี้ต้องการที่จะเน้นคำว่ามดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยรู้จักชื่อเล่นของนันทรัตน์โดยการใส่เครื่องหมายอัญประกาศหรือเครื่องหมายคำพูดค่อมคำว่ามดเอาไว้นะครับเมื่อทุกคนอ่านแล้วก็จะสะดุดตาว่าคำว่ามดเนี่ยเป็นชื่อเล่นของนันทรัตน์เด่นขึ้นมานี่คือสิ่งที่ผู้เขียนต้องการอยากให้ผู้อ่านทราบและเน้นมันขึ้นมาให้ชัดเจนนะครับใช้เขียนคร่อมบทสนทนาเห็นไหมเขาจึงเรียกมันว่าเครื่องหมายคำพูดนะครับเมื่อมีคำพูดเมื่อเวลาเราเขียนบทความนะครับหรือการเขียนนิยายนิทานต่างๆในกรณีที่เป็น คำพูดของตัวละครต่างๆเนี่ยนักเรียนควรที่จะใส่เครื่องหมายอัญประกาศเข้าไปนะครับคร่อมมันไว้ให้เขาทราบว่า มันเป็นเครื่องหมายคำพูดและที่สำคัญข้อความที่อยู่ตรงกลางที่ถูกคร่อมเนี่ย จะต้องเป็น คำที่เป็นภาษาปากนะครับเป็นระดับภาษาปากซึ่งมันเป็นภาษาพูดนะครับที่อยู่ในอาจจะอยู่ในบทความหรืออาจจะอยู่ในนิทานนิยายต่างๆนะครับ แม่ถามว่านิดไปไหนมาจ๊ะเห็นไหมนิดไปไหนมาจ๊ะเป็นคำพูดของแม่แม่ถามว่าเป็นการบรรยายนะครับแม่ถามว่านิดไปไหนมาจ๊ะ ไปตลาดมาค่ะเห็นไหมคำว่าไปตลาดมาค่ะเป็นภาษาพูดนะครับก็ถูกเครื่องหมายอัญประกาศเนี่ยค่อมเอาไว้ให้รู้ว่าเป็นคำตอบของนิดเห็นไหมครับ ต่อไปเครื่องหมายนี้นะครับเครื่องหมายบุพสัญญาหรือเรียกว่าเครื่องหมายละนะครับเครื่องหมายบุพสัญญาหรือเรียกว่าเครื่องหมายละใช้เขียนคำ หรือ กลุ่มคำซึ่งอยู่บรรทัดเหนือขึ้นไปนะครับเพื่อไม่ต้องการซ้ำกันอีกนะครับไม่ต้องการเขียนซ้ำคำนั้นอีกนะครับยกตัวอย่างเช่นพัดสอนอ่านว่าพัดสอนดุสิตอ่านว่าดุสิตคำว่าอ่านว่าจะอยู่ในทุกๆบรรทัดที่ต่อลงมานะครับเราไม่อยากเขียนมันซ้ำนะครับในกรณีที่อาจจะมากๆหรือเราเนี่ยเห็นว่ามันอาจจะเยอะเกินไปเราสามารถใช้เครื่องหมายบุพสัญญาเอาไปใส่ไว้ใต้คำนั้นเห็นไหม พัดสอนอ่านว่าพัดสอนดุสิตอ่านว่าดุสิตเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านคำนี้ พอเราเจอเครื่องหมายละเนี่ยให้เรารีบย้อนขึ้นไปดูบรรทัดแรก นะครับว่าคำคำนั้นน่ะมันคือคำว่าอะไรแล้วให้อ่านแทนกันได้เลยนะครับให้อ่านแทนกันได้เลยนะครับในกรณีนี้อาจจะมีอีกหลายบรรทัดลงมาเรื่อยๆนะครับนักเรียนก็อ่านซ้ำคำนั้นอ่ะพอเจอเครื่องหมายละก็กลับไปอ่านซ้ำในบรรทัดแรกเหมือนเดิมพัดสอนอ่านว่าพัดสอนดุสิตอ่านว่าดุสิตนี่คือวิธีการใช้งานของเครื่องหมายบุพสัญญาครับ เครื่องหมายต่อไปเครื่องหมายนี้เห็นประจำนะครับคือเครื่องหมายไปยาน้อยนะครับเครื่องหมายไปยาน้อยใช้เขียนไว้หลังคำที่เป็นชื่อเฉพาะนะครับหรือคำยาวๆบางคำเนี่ยเพื่อย่อคำคำนั้นให้สั้นลงยกตัวอย่างที่ครูยกมาเช่นคำว่าโปรดเกล้าคำว่าโปรดเกล้าเนี่ยเป็นคำที่ใช้ในราชาศัพท์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีข้อความที่ต่อออกมาอีกนั่นก็คือโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับแต่เมื่อเรานำมาใช้ให้มันสั้นขึ้นเวลาเราเขียนเนี่ยมันอาจจะยืดยาวเกินไปนะครับนักเรียนสามารถใช้คำว่าโปรดเกล้าและใส่เครื่องหมายไตรยาน้อยลงไปได้แต่เมื่อใดก็ตามที่นักเรียนจะอ่านคำคำนี้ในกรณีที่มีเครื่องหมายไปยาน้อยกำกับอยู่ด้านหลังให้นักเรียนอ่านเต็มคำนั่นก็คือโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมครับ ตัวอย่างถัดไปคำว่ากรุงเทพนะครับกรุงเทพเนี่ยจริงๆแล้วชื่อยาวมากนะครับเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะครับและเป็นเมืองหลวงที่มีชื่อยาวที่สุดในโลกนะครับกรุงเทพเนี่ยจริงๆแล้วมีสร้อยต่อด้านหลังอีกเยอะแยะมากมายแต่ที่เราจะใช้กันบ่อยๆก็คือกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งในบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะเขียนอะไรให้มันยืดยาวขนาดนั้นเมื่อเอ่ยคำว่ากรุงเทพก็เกิดความเข้าใจแล้วนักเรียนสามารถใส่เครื่องหมายไปยาน้อยนะครับ ด้านหลังคำว่ากรุงเทพได้แต่เมื่อใดก็ตามที่นักเรียนจะอ่านนักเรียนก็อ่านให้มันเป็นคำเต็มนะครับก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ ต่อไปครับเครื่องหมายทับ เครื่องหมายทับในภาษาอังกฤษก็มีเนาะนะเครื่องหมายทับเนี่ยหนึ่งคือใช้แบ่งเลขที่เช่นบ้านเลขที่ 20/1 ห้องป 6/2 นักเรียนสังเกตวิธีการใช้งานของครูนะครับ ก็คือจะต้องอ่านเครื่องหมายนั้นว่า ทับด้วยนะครับบ้านเลขที่ 20/1 ห้องป 6/2 นะครับต่อไปใช้แบ่งวันเดือนปีนะครับในกรณีใช้แบ่งวันเดือนปีเนี่ยนักเรียนไม่ต้องอ่านเครื่องหมายนั้นก็ได้นะครับหรืออ่านก็ได้นะครับ 14/10/54 นะครับนี่คือการอ่านในกรณีเครื่องหมายทับนะฮะ ต่อไปเครื่องหมายไม้ยมก เครื่องหมายไม้ยมกเนี่ยพูดเลยว่าบางคนใช้ผิดนะครับ รวมถึงบางคนก็อ่านผิดนะครับ เห็นประจำเครื่องหมายไม้ยมกเนี่ยหลักๆ แล้วเนี่ยใช้ซ้ำนะครับ ใช้ซ้ำซ้ำอะไรได้บ้าง 1 ซ้ำคำ2ซ้ำวลี และ 3 ซ้ำประโยคนะครับ การใช้ซ้ำคำก็ใช้เช่น เด็กๆวิ่งเล่นนะครับ เด็กๆวิ่งเล่นนะ มากๆนะเร็วๆเห็นไหมนะครับ ใช้ซ้ำวลีเช่น วันหนึ่งวันหนึ่ง ไม่ใช่วันหนึ่งหนึ่งนะครับ วลีคือข้อความที่นำมาต่อกันแต่ยังไม่เป็นประโยค เพราะไม่มีประธาน ไม่มีกริยา ไม่มีกรรม ไม่เข้า concept ที่ว่าครบ3องค์ประกอบนี้กลายเป็นประโยค เพราะฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่ง เวลาซ้ำให้ซ้ำทั้งหมดนะครับ วันหนึ่งวันหนึ่งฉันต้องเดินหลายเที่ยวนะครับ ต่อไปคือใช้ซ้ำประโยคนะครับ อันนี้ก็คือครบเลย ฉันชนะแล้ว ฉันชนะแล้วนะครับ ไม่ใช่ฉันชนะแล้วแล้วนะครับ ไม่ใช่ฉันชนะแล้วแล้วนะ เพราะฉะนั้นต้องซ้ำทั้งหมดเลยนะครับ ฉันชนะแล้ว ฉันชนะแล้วนะครับ ต่อไปเครื่องหมายไปยานใหญ่นะครับ เครื่องหมายไปยานใหญ่ เครื่องหมายปยานใหญ่เนี่ยจะใช้เขียนไว้หลังข้อความที่จะมีต่อไปอีกมากๆเป็น infinity เลยนะครับ บุคคลสำคัญของประเทศไทย เช่น สุนทรภู่ ท้าวสุรนารี หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช และเครื่องหมายปยานใหญ่นี้ให้นักเรียนอ่านว่าและอื่นๆนะครับ บุคคลสำคัญของประเทศไทย เช่น สุนทรภู่ ท้าวสุรนารี หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชและอื่นๆครับ ผลไม้ในประเทศไทย เช่น มะม่วง มะไฟ มะเฟือง กล้วย ส้ม ใส่เครื่องหมายไปยันใหญ่นะครับ ซึ่งมันมีอีกมากไงฮะ ใส่เครื่องหมายไปยันใหญ่อ่านว่าและอื่นๆครับ ต่อไปเขียนไว้ระหว่างกลางของข้อความซึ่งตัดมาจากข้อความเต็มนะครับ มีข้อความเต็มนะครับ รู้มีต้นมีจบ แต่เราตัดเอามานะครับ แล้วใส่เครื่องหมายไปยานใหญ่เอาไว้ แล้วต่อด้วยช่วงท้ายนะครับ ของข้อความเต็มนั้น เช่น เนื้อเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ ข้าวรพุทธเจ้า อันนี้คือช่วงต้นใช่ไหมครับ ใส่เครื่องหมายไปยานใหญ่เอาไว้ และจบเลยด้วยดุจจะถวายชัยชโย อันนี้ในกรณีที่ไม่เป็น infinity นะครับ ไม่มีก็คือมีเขตมีขอบมีเขตจำกัด มีข้อความจำกัด แต่เราไม่ต้องการเขียนข้อความตรงกลางให้มันยืดยาวใช่ไหมครับ เราก็ขึ้นแค่หัวและจบตรงท้าย และเอาเครื่องหมายไปยันใหญ่ใส่ไว้ตรงกลางนะครับ แบบนี้ก็ทำได้นะครับ เครื่องหมายมหัพภาคนะครับหรือที่เรียกว่าจุด เครื่องหมายมหัพภาคนะครับหรือที่เรียกว่าจุด เครื่องหมายนี้ใช้เยอะมากนะครับเครื่องหมายนี้ใช้เยอะมากซึ่งนักเรียนบางคนก็อาจจะงงๆนะครับกรณีที่1ครับใช้เขียนไว้หลังตัวอักษรเพื่อแสดงว่าเป็นตัวอักษรย่อนะครับอันนี้เรียนไปแล้วนะครับในชั่วโมงที่เราออนไลน์กันนะครับเช่นพศ นะครับนักเรียนครับคำนี้อ่านว่าพศนะครับไม่ต้องอ่านพจุดสจุดเวลาอ่านให้นักเรียนอ่านคำเต็มของมันนะครับก็คือพุทธศักราชนะครับเมื่อนักเรียนเจอตัวอักษรย่อให้นักเรียนอ่านเป็นคำเต็มนะครับไม่ควรอ่านเป็นตัวอักษรย่อพจุดสจุดดจุดยจุดดจุดชจุดไม่เอานะครับนะกรณีที่2ครับใช้เขียนหลังตัวเลขหรือตัวอักษรเพื่อบอกลำดับเช่น1จุดข้อ1ไง2จุด3จุดนะครับแต่เวลาอ่านนักเรียนอาจจะอ่านแค่1 2 3ก็ได้นะครับ ต่อไปก็ก เคยเห็นไหมในข้อสอบจุดขอจุดคอจุดไม่ต้องอ่านกจุดขอจุดคอจุดนะครับก็อ่านก ขอคอเลยนะครับกรณีที่3ก็คือกรณีมีข้อย่อยให้ใส่ ลำดับข้อย่อยไว้หลังเครื่องหมายเช่นนักเรียนจำได้ไหมปีที่แล้วมีชั้นป .5/2.1 มีชั้นป .5/2.2 นั่นคือตัวเลขย่อยของป .5 นะครับก็ใส่เครื่องหมายจุดเอาไว้นะครับเวลาอ่านในกรณีนี้ให้อ่านเหมือนกับ เดี๋ยวไปว่ากันทีหลังนะครับก็อ่านจุดนะครับอ่านจุดนะครับ ต่อไปในกรณีที่ใช้เขียนคั่นตัวเลขบอกเวลานะครับระหว่างชั่วโมงกับนาทีก็คือเอาไปคั่นเอาไว้ตรงกลางข้างหน้าเป็นชั่วโมงข้างหลังเป็นนาทีวิธีการอ่าน9นาฬิกา จุดไม่อ่านจุด ไม่ใช่ 9.10 น.นะครับ9นาฬิกาเห็นจุดก็คือมันคั่นนาฬิกาอยู่9นาฬิกา10นาทีนะครับนาทีก็คือนจุดอันนั้นก็เป็นเครื่องตัวอักษรย่อเหมือนที่ครูปอพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับสุดท้ายใช้เป็นจุดทศนิยมหน่วยเงินตรานักเรียนครับอันนี้ครูปอขอเน้นเลยนะฮะจะขีดเส้นใต้เลยก็ได้นะ ในกรณีทศนิยมด้านหลังจุดให้อ่านเรียงตัวเลขเสมออีกครั้งนะครับ ในกรณี อ่านเป็นจุดทศนิยมด้านหน้านักเรียนอ่านธรรมดาปกติหลักหน่วยหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นปกติ ด้านหลังจุดนักเรียนต้องอ่านเรียงตัวเสมอนะครับเช่น 6.50 บาท เห็นไหมเราจะไม่อ่านว่า 6.50 บาท นะครับอ่านว่า 6.50 บาทไม่เอา 6.50 บาทนะครับ เครื่องหมายต่อไปเครื่องหมายนี้เราเรียกมันว่าเครื่องหมายปรัชนี เครื่องหมายปรัชนีเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องหมายคำถามนะครับเครื่องหมายคำถามใช้เขียนไว้หลังข้อคำหรือข้อความนะครับที่เป็นคำถามเช่นเธอจะไปไหน เขาไปแล้วหรือ นี่คือคำถามใช่ไหมครับเป็นประโยคคำถามก็ใส่เครื่องหมายปรัชนีไว้ด้านหลังได้เลยหรือใช้ในโจทย์วิชาคณิตศาสตร์นะครับเช่น5บวก6เท่ากับ เราไม่อ่านว่าเครื่องหมายปรัชนีให้อ่านว่า5บวก6เท่ากับเท่าไรนะครับ เครื่องหมายต่อไปเครื่องหมายนักขลิขิตหรือที่เรียกว่าเครื่องหมายวงเล็บครับเครื่องหมายนักขลิขิตหรือเรียกว่าเครื่องหมายวงเล็บนะครับ ใช้ดังต่อไปนี้1ใช้กับตัวอักษรหรือตัวเลขที่เป็นหัวข้อนะครับเช่นกอไก่การอ่านขอไข่การเขียนคอควายการบวกงองูการคูณ ก็ไม่ต้องอ่านว่าวงเล็บ เปิดกอไก่อันนี้ไม่ต้องอันนี้ครับถ้าเป็นหัวข้อก็คืออ่านเป็นกอไก่ขอไข่ขอไข่คอควายงองูอย่างนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปใช้กับตัวเลขในวิชาคณิตศาสตร์และในครับถ้าเจอแบบนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นักเรียนต้องอ่านแบบนี้นะครับฟัง6คูณวงเล็บเปิด5บวก5วงเล็บปิดเท่ากับเท่าไหร่ อ่านว่าวงเล็บเปิดและวงเล็บปิดนะครับมีเปิดก็ต้องมีปิดนะฮะวงเล็บเปิด3บวก7ลบ1วงเล็บปิดคูณ2เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ใช้เขียนกำกับข้อความที่อธิบายไว้เพิ่มเติมเพื่อให้ข้อความนั้นๆชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับก็คือใส่ข้อความที่ต้องการที่จะขยายเข้าไปในวงเล็บด้านหลังของข้อความข้างหน้า พระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูลนั่นเองครับอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าพระยาศรีสุนทรโวหารเนี่ยจริงๆแล้วเป็นยศนะครับด้านหลังที่ใส่วงเล็บน้อยอาจารยางกูลนั่นคือชื่อของท่านจริงๆยกตัวอย่างเช่นโรงเรียน Anubanbanna วงเล็บเปิดวัดช้างวงเล็บปิดเห็นไหม อันนี้คือการใส่เพื่อที่จะขยายข้อความด้านหน้าว่าให้รู้ว่าเป็นของ Anubanbanna นะ แล้ววงเล็บวัดช้างเอาไว้ว่าคือวัดช้างก็คือของวัดช้างนะครับอันนี้ไม่เล่าเรื่องที่มันเป็นรายละเอียดมากกว่านี้นะครับว่าทำไมถึงต้องใส่วงเล็บนะครับต่อไป เครื่องหมายยัติพังหรือครูปอเนี่ยชอบเรียกมันว่าเครื่องหมายขีดกลางเวลานักเรียนไม่รู้ครูปอก็จะพูดของครูปอให้เกิดความเข้าใจง่ายๆเครื่องหมายยัติพังครับเครื่องหมายยัติพังใช้แยกคำอ่านของคำเช่นยัติพังอ่านว่ายัดขีดกลาง ติขีดกลางพังเห็นไหมอ่านว่าขีดกลางก็ได้อันนี้เราเข้าใจกันนะฮะ เขียนละ ตัวอักษรนะครับก็คือ1ถึง5นะครับอ่านว่าถึงนะครับ1ถึง5เขาจะไปคุณแม่จะไปตลาดในเวลา8นาฬิกาถึงขีดกลาง10นาฬิกาเห็นไหมอันนี้ใช้ในการ ละตรงกลางได้ นักเรียนครับ ในส่วนของงานที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับ เมื่อนักเรียนฟังเนื้อหาที่คุณครูสอนไปแล้วเนี่ยคุณครูอยากให้นักเรียนทบทวนนะครับ ในการทำตอบคำถามนะครับ ในแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่ 11 ข้อที่ 3 ใหญ่มีทั้งหมด 8 ข้อย่อยนะครับ ให้นักเรียนเปิดดูในแบบฝึกหัดเล่มสีเขียวนะครับ ข้อหน้าที่ 11 นะครับ ข้อ 3 ใหญ่มี 8 ข้อย่อย ให้นักเรียนลองทบทวน พร้อมกับเปิดหนังสือหลักภาษาหรือวิดีโอคลิปนี้ที่คุณครูกำลังอธิบายอยู่นะครับ พร้อมๆกันไปด้วยในขณะที่นักเรียนทำงานด้วยก็ได้นะครับ ในส่วนของเนื้อหาของเครื่องหมายวรรคตอนในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากนักเรียนกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับ รวมถึงส่งต่อไปให้กับเพื่อนๆของนักเรียนนะครับ ที่อาจจะยังไม่ได้ฟังคุณครูในชั่วโมงนี้นะครับ สามารถเข้ามาเปิดดูย้อนหลังได้นะครับ ในช่อง Anubanbanna Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์คุณครูด้วยนะครับ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าในเรื่องหน้าสำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ